ยกระดับทุกโอกาสการลงทุนด้วยความเชี่ยวชาญมาตรฐานระดับโลก ลงทุนกับบลจ. พรินซิเพิล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Investment Outlook ปี 2026 และวันนี้ทุกท่านอยู่กับนุ่นนานาลิน Investment Strategist ค่ะ โดยกองทุนที่เป็นหนึ่งใน Fund Highlight ของ Principal ในปีนี้ก็คือกองทุนหุ้นเวียดนามหรือว่า Principal VNEQ ค่ะ โดยต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียของเราค่ะทำผลตอบแทนได้โดดเด่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น หรือว่าตัวเวียดนามค่ะ โดยในตัวเวียดนามเองนะคะ ตัวตลาดหุ้นเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวขึ้นได้ถึง 40% ในปี 2025 หรือว่าปีที่ผ่านมาค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นการขึ้นแบบที่ค่อนข้างที่จะกระจุกตัวนะคะ ก็คือมีหุ้นเพียงตัวเดียวที่ดึงดัชนีขึ้นไปค่ะ ซึ่งก็จะเป็นคำถามนะคะว่าแล้วในปีนี้เองตัวตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยยังคงมีความน่าสนใจหรือไม่นะคะ ก็มาติดตามกันได้ใน Investment Outlook EP นี้ค่ะ ก็ขอเริ่มด้วยการฉายภาพให้ทุกท่านได้เห็นความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเวียดนามในปีที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ก็ในเส้นสีน้ำเงินเข้มค่ะ ก็จะเป็นตัวดัชนีตลาดหุ้นเวียดนาม VN Index นะคะ ส่วนเส้นสีฟ้าก็คือจะเป็นดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามที่ไม่รวมหุ้นตัว Vingroup ค่ะ ก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะ ซึ่งก็อาจจะมี correction ลงมาบ้างในช่วงเดือนเมษายนจากการประกาศนโยบายกีดกันทางการค้าของทางสหรัฐค่ะ แต่ว่าทั้งดัชนีทั้ง2เส้นนะคะ ก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวไปในทางเดียวกันในช่วงครึ่งปีแรกค่ะ แต่เราก็จะเริ่มเห็นการเกิด divergence นะคะ เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นมาค่ะ โดยดัชนี VN Index นะคะ มีการปรับตัวลงค่ะแบบ across the board นะคะ ในทุกอุตสาหกรรมค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ยังคงมีหุ้น Vingroup นะคะ ที่ปรับตัวขึ้นได้แข็งแกร่งค่ะ ก็ทำให้สามารถที่จะฉุดดัชนีตัว VN Index เนี่ยขึ้นไปได้ถึง 4.5% ค่ะ ขณะที่ถ้าหากเราหักผลของตัว Vingroup ออกไปนะคะ ตัวดัชนี VN Index เนี่ยกลับปรับตัวลงถึง 7% ด้วยกันค่ะ ก็สะท้อนว่าตัว Vingroup เนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลต่อดัชนีมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่มีผลต่อการลงทุนในต่างประเทศก็คือเรื่องของตัวค่าเงินค่ะ โดยในปีที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องยอมรับว่าค่าเงินบาทเราแข็งค่ามากๆนะคะ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเราแข็งค่าไปถึง 9% ด้วยกันค่ะ และเมื่อเทียบกับเวียดนามดองเนี่ยก็แข็งค่าไปถึง 12% ค่ะ ซึ่งก็มีผลกระทบต่อตัวกองทุนหรือว่าการลงทุนในต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะกองทุนที่เป็น direct investment ที่ไม่ได้ทำการป้องกันความเสี่ยงด้านค่าเงินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าการแข็งค่าของค่าเงินบาทนะคะ ก็ไม่ได้ทราบที่มาอย่างแน่ชัดค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการแข็งค่าแบบที่ไม่เป็นปกตินะคะ แล้วเราก็ไม่น่าจะได้เห็นการแข็งค่า ในลักษณะนี้เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งค่ะ และถ้ามาดูในแง่ของตัว hedging cost ในปัจจุบันเองนะคะสำหรับค่าเงินเวียดนามดองไทยบาทเองเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงค่ะประมาณ 6% เลย ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดต้นทุนมากกว่าจะเป็นประโยชน์กับตัวนักลงทุนค่ะ และโอกาสที่ค่าเงินบาทนะคะจะแข็งค่ารุนแรงในระยะข้างหน้าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นน้อยลงค่ะ ทั้งจากการเข้ามาดูแลที่เข้มข้นขึ้นของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะเรามาดูในแง่ของเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ ในปี 2025 ค่ะ ตัว GDP เวียดนามเนี่ยเติบโตถึง 8.02% ค่ะ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่ปี 2022 ที่เป็นช่วงฟื้นตัวหลังวิกฤตโควิด-19 ค่ะ โดยเป็นการขยายตัวในทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนจากภาครัฐ การลงทุนภาคเอกชน หรือ FDI ที่เป็นการลงทุนระยะยาวจากต่างประเทศค่ะ โดยเราจะเห็นว่าบริษัทข้ามชาตินะคะ ก็มีการเข้าไปตั้งโรงงานไปตั้งฐานการผลิตในเวียดนามเพิ่มขึ้นค่ะ รวมไปถึงการบริโภคภายในประเทศ การผลิต การส่งออกเองก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ แม้จะมีแรงกดดันในเรื่องนโยบายการค้าของสหรัฐก็ตาม นอกจากนี้นะคะ ในปีนี้เองทางรัฐบาลก็มีเป้าหมายค่ะ การเติบโตของ GDP ที่มากกว่า 10% นะคะ รวมไปถึงเราน่าจะได้เห็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในด้านของภาคเศรษฐกิจ การลงทุนแล้วก็ทุนมนุษย์มากขึ้นในปีนี้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการวางรากฐานให้เวียดนามเนี่ยสามารถเติบโตในระยะยาวได้อย่างแข็งแกร่ง แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เป็นหมุดหมายของนักลงทุนทั่วโลกค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภาคการท่องเที่ยวก็เติบโตร้อนแรงค่ะ โดยนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ เดินทางเข้าเวียดนามในปี 2025 ถึง 21 ล้านคน สูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ แล้วก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากปีก่อนหน้า และสูงกว่าในช่วงก่อนโควิด-19 ซึ่งก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่หนุนในเรื่องของการบริโภค แล้วก็การจับจ่ายใช้สอยในเวียดนามค่ะซึ่งสิ่งที่ทำให้การท่องเที่ยวเวียดนามคึกคักนะคะ ก็คือในเรื่องของค่าครองชีพที่ถูกค่ะ และทางภาครัฐเองก็มีการพัฒนานะคะ ในเรื่องของการพัฒนาสนามบินทางด่วนนะคะ ท่าเรือต่างๆ เพื่อให้การเดินทางเชื่อมต่อแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมีการผ่อนปรนในเรื่องของวีซ่านะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวในหลายประเทศค่ะ พร้อมกับออกแคมเปญทางการตลาดด้วย มาในฝั่งของตลาดทุนกันบ้างนะคะ ในปีนี้เองก็จะเป็นปีที่เวียดนามค่ะ เข้าไปมีน้ำหนักในดัชนี FTSE Emerging Market นะคะ ซึ่งก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนกันยายนนี้ค่ะ หลังจากที่ทาง FTSE นะคะ ได้มีการประกาศอัปเกรดตลาดหุ้นเวียดนามจาก Frontier Market นะคะ สู่ Secondary Emerging Market ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะโดยเรามองว่าน่าจะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนนะคะ อยู่ที่ราว 1.5 ถึง 3,000 ล้านดอลลาร์ค่ะ ซึ่งก็จะช่วยให้ตลาดหุ้นเวียดนามค่ะ มีการซื้อขายอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่ตัวตลาดหุ้นนะคะ จะมีการปรับตัวขึ้นแบบกระจายตัวมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงการที่ตัว Active Fund ที่เข้ามาลงทุนนะคะ ก็จะทำให้ตลาดเนี่ยกลับมาโฟกัสที่ตัว Fundamental มากขึ้นด้วยค่ะโดยมุมมองในปี 2026 นะคะ เราก็ยังคงมองว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของตลาดหุ้นเวียดนามค่ะ โดยตลาดคาดการณ์ว่า EPS growth นะคะของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20%ค่ะ และนักวิเคราะห์เองก็มีการปรับคาดการณ์กำไรของตลาดหุ้นเวียดนามขึ้นต่อเนื่อง ขณะที่ทาง Principal เองค่ะ ก็คาดว่าตัวกำไรเนี่ยจะเติบโตที่ประมาณ 17%นะคะ จากมุมมองที่อาจจะมีความระมัดระวังหรือว่า conservative มากกว่าตลาดค่ะ ก็อย่างที่กล่าวไปในช่วงต้นนะคะ ว่าในปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นเวียดนามมีการปรับตัวขึ้นแบบกระจุกตัวค่ะ โดยวินกรุ๊ปเนี่ยมีผลต่อดัชนีมากกว่า 50%นะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราจะต้องจับตาในปีนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตลาดหุ้นเวียดนามก็ยังคงมีปัจจัยบวกค่ะ จากแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาตินะคะ จากการเข้าร่วมคำนวณในตลาดเกิดใหม่ที่คาดว่าจะมีการไหลกลับเข้ามาอยู่ที่ 1.5 ถึง 3,000 ล้านดอลลาร์ค่ะ ส่วนปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามนะคะ ก็คือสภาพคล่องในระบบการเงิน อัตราแลกเปลี่ยน แล้วก็ความสามารถในการ roll over หุ้นกู้เอกชนค่ะสำหรับกองทุนหุ้นเวียดนามของเรานะคะ ก็ชื่อว่ากองทุนเปิด Principal เวียดนาม Equity หรือว่า Principal VNEQ ค่ะ โดยทีมผู้จัดการกองทุนแล้วก็นักวิเคราะห์นะคะ ก็ยังคงเป็นทีมเดิมค่ะ ทั้งหมด 7 ท่าน ที่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างอยู่แล้วนะคะ โดยมีคุณสุภกรค่ะ เป็น CIO แล้วก็มีคุณชาตรีที่เป็น Head of Equity แล้วก็เป็น Lead Portfolio Manager ที่บริหารกองทุนมาตั้งแต่จัดตั้งค่ะ แล้วก็มีทีมงานนะคะที่สามารถสื่อสารภาษาเวียดนามได้ค่ะ และทีมงานแต่ละท่านค่ะ ก็จะมีการ cover หุ้นเวียดนามในแต่ละอุตสาหกรรมที่ถนัดแตกต่างกันไปค่ะ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะ เราเป็นการลงทุนตรงแบบ Active ก็คือมีการเลือกหุ้นเองค่ะ แล้วก็มีการลงพื้นที่จริงนะคะ อย่างน้อยไตรมาสละ 1 ครั้ง เพื่อที่จะเข้าไปทำการ Company Visit นะคะ ไปดูเศรษฐกิจจริง ไปดูเทรนด์ใหม่ๆค่ะ และนำข้อมูลเหล่านี้นะคะ มาวิเคราะห์ด้วย internal research ค่ะ โดยที่จะใช้ทั้งตัว top down นะคะ ดูในภาคเศรษฐกิจมหภาคค่ะ แล้วก็ในตัวของ bottom up ในการเลือกหุ้นรายตัวนะคะ โดยที่เรามีการใช้หลัก FMV framework ในการเลือกหุ้นรายตัวค่ะ F ก็คือ fundamental นะคะ บริษัทเนี่ยจะต้องมีการเติบโตแบบยั่งยืนค่ะ มีงบการเงินที่ดี M ก็คือ momentum ค่ะ ก็คือหุ้นเนี่ยจะต้องมีแนวโน้มราคา แล้วก็กำไรที่เติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือ V นะคะ valuation ก็คือมูลค่าหุ้นเนี่ยจะต้องไม่แพงก็คือมีราคาที่สมเหตุสมผลนะคะ หรือว่ายัง under value อยู่ค่ะ และเรานะคะก็ยังคงให้ความสำคัญกับ ESG โดยเฉพาะ governance ค่ะ ที่ผู้บริหารเนี่ยไม่มีประวัติ corruption ค่ะ และในปีนี้เองนะคะ เราก็มีการเพิ่มความเข้มข้นค่ะ ในการวิเคราะห์ free cash flow ของบริษัทที่จะเข้ามาอยู่ใน universe การลงทุนค่ะ ก็คือบริษัทเนี่ยจะต้องเป็นบริษัทที่มี free cash flow ที่ดีนะคะ เป็นบวกแล้วก็มี balance sheet ที่แข็งแกร่งค่ะ ในส่วนของพอร์ตการลงทุนปัจจุบันนะคะ สัดส่วนหลักก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มธนาคารค่ะ ประมาณสัก 30%ค่ะ รองลงมาก็จะเป็นกลุ่มอสังหาประมาณ 18%แล้วก็ consumer discretionary ประมาณ 9%ค่ะ โดยในตัว Top 5 Holding นะคะ ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในแง่ของหุ้นรายตัวมากนักค่ะ แต่ว่าก็จะมีลดน้ำหนักลงมานะคะ โดยในหุ้น 5 ตัวแรกค่ะ ก็จะมีน้ำหนักที่ประมาณ 35% ค่ะ และปัจจุบันนะคะ กองทุนก็ลงทุนทั้งหมด 27 หลักทรัพย์ค่ะ ต้องบอกว่าด้วยความที่ตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ มีการปรับตัวขึ้นแบบกระจุกตัวในปีที่ผ่านมาค่ะทำให้เรานะคะต้องมีการปรับกลยุทธ์การลงทุนในระยะสั้นเพื่อรับมือกับความที่ไม่ปกตินี้นะคะ โดยในกลยุทธ์การลงทุนค่ะ กลุ่มธนาคารนะคะ ก็จะยังคงเป็นสัดส่วนหลักของพอร์ตการลงทุนค่ะ แต่เราก็จะเน้นไปที่ Stock Selection มากกว่าตัว Sector Allocation นะคะ แล้วก็จะเน้นเลือกกลุ่มธนาคารเอกชนขนาดใหญ่คุณภาพดี ที่มีตัว CASA Ratio สูงค่ะ ก็คือพวกที่เป็นมีกลุ่มเงินฝากรายวัน แล้วก็บัญชีออมทรัพย์ที่เป็นแหล่งต้นทุนเงินทุนที่จ่ายดอกเบี้ยต่ำของธนาคารค่ะ แล้วก็เน้นไปที่กลุ่มที่สามารถควบคุมคุณภาพสินเชื่อได้ดีค่ะ และเราก็มีการเพิ่มความระมัดระวังนะคะ ในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์มากขึ้นค่ะ จากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นในปีนี้นะคะ โดยจะเน้นไปยังบริษัทที่มีไทม์ไลน์ในการเปิดตัวโครงการที่ชัดเจนในช่วงครึ่งปีแรกของปีค่ะ แล้วก็เป็นโครงการที่อยู่ในทำเลศักยภาพ มีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีกระแสเงินสดที่เพียงพอต่อการพัฒนาโครงการค่ะ นอกจากนี้นะคะ กองทุนก็ได้เพิ่มแนวทางการรับมือภาวะตลาดกระจุกตัวในระยะสั้นค่ะ โดยที่เรามีการเพิ่มสัดส่วนนะคะ การลงทุนใน ETF ที่อ้างอิงกับตัว Benchmark ค่ะ เพื่อช่วยลดตัว tracking error นะคะ ก็จะทำให้พอร์ตค่ะ มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของตลาดได้ใกล้เคียงมากขึ้น ในภาวะที่ตลาดหุ้นนะคะ ยังมีการเคลื่อนไหวแบบกระจุกตัวค่ะ และถ้าหากในอนาคตนะคะ ตลาดมีการกระจายตัวที่ดีขึ้นค่ะ การปรับน้ำหนักใน ETF เนี่ยก็จะทำได้รวดเร็ว แล้วก็สะดวกรวมถึงมีต้นทุนที่ต่ำค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็มีการขยายจำนวนหุ้นในพอร์ตการลงทุนค่ะ ก็คือมีการลดความ high conviction ลงเล็กน้อยนะคะ จากเดิมที่เราจะลงทุนในสินทรัพย์ทั้งหมดประมาณสัก 18 ตัวค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ ก็จะลงทุนอยู่ที่ประมาณ 27 ตัวค่ะ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพตลาดในปัจจุบันนะคะ ในภาวะที่ตลาดยังคงมีความกระจุกตัวสูง แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนค่ะ ส่วนนี้ก็อยากจะยกตัวอย่างหุ้นที่น่าสนใจที่อยู่ใน Top 5 นะคะ มาให้ท่านผู้ชมทุกท่านกันค่ะ ตัวแรกก็คือตัว MWG หรือว่า Mobile World Investment Corporation ค่ะ ก็จะดำเนินธุรกิจนะคะค้าปลีกรายใหญ่ของเวียดนามค่ะ จำหน่ายทั้งพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ยาของสด แล้วก็ FMCG นะคะ โดยที่มีร้านสาขาเนี่ยกระจายไปทั่วประเทศเวียดนามค่ะ โดยในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2025 นะคะ รายได้ของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้น 14% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะ ขณะที่กำไรหลังหักภาษีนะคะ ก็เติบโตได้ถึง 73% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ FPT Corporation ค่ะ เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจใน 3 ด้านด้วยกันนะคะ ได้แก่เทคโนโลยี เทคโนโลยีการสื่อสาร และการศึกษาและการลงทุนค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นบริษัทข้ามชาติของเวียดนามนะคะ ที่ดำเนินธุรกิจในหลากหลายประเทศรวมไปถึงญี่ปุ่น สหรัฐ แล้วก็ยุโรปค่ะ โดยบริษัทนะคะก็มีคู่ค้าระดับโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft IBM Oracle หรือว่า Airbus ค่ะ โดยในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2025 นะคะกำไรหลังหักภาษีก็เพิ่มขึ้นถึง 19%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ ก็กล่าวโดยสรุปนะคะ เรายังคงมองว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของตลาดหุ้นเวียดนามค่ะ โดยมีแนวโน้มนะคะที่ตลาดจะมีการกระจายตัวที่ดีมากขึ้นค่ะ หลังเข้าไปร่วมคำนวณในดัชนี FTSE Emerging Market ที่จะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนราว 1.5 ถึง 3,000 ล้านดอลลาร์ค่ะ และมีแนวโน้มที่ตลาดจะมีการซื้อขายอย่างมีเสถียรภาพมากขึ้นค่ะ และยังคงมีปัจจัยหนุนด้านเศรษฐกิจเวียดนามที่เติบโตต่อเนื่องและโตด้วยปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งค่ะ โดย GDP นะคะยังเติบโตในระดับ High Single Digit และ FDI ก็ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะ เวียดนามก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นนะคะ แล้วก็เป็นหมุดหมายของการลงทุนในตลาดเกิดใหม่ในปีนี้ค่ะ ทั้งนี้หากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อกับทีมงานของบลจ. Principal ได้ทุกช่องทาง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่สำหรับวันนี้นุ่นนานาลิน Investment Strategist ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ